สวัสดีครับ ช่องช่างเกรซปืนยิงปลาครับผม วันนี้งานแป๊บเหล็กเข้าแล้วนะครับผม งานแป๊บเหล็กของลูกค้านะครับผมงานแป๊บเหล็ก จะเอามาทำลำกล้องปืนนะครับผมปืนหนังสติ๊กแปดมิลนะครับจากร้านศรีสวรรค์สองสวรรคโลกนะครับ พี่ๆบริการดีมากนะครับผม ให้คัดเหล็กได้นะครับ คัดเอาแต่ตรงๆนะครับ เอามาทำให้ลูกค้านะครับ งานเกรด A นะครับ นะครับ งานแป๊บเหล็ก แป๊บปืนนะครับผม ลำกล้องปืนหนังสติ๊กแปดมิลนะครับเกรด A นะครับ ก็คัดเป็นงานอย่างดีมาให้เลยนะครับ ทางร้านบริการดีมากนะครับ ก็ได้ จำนวนหกเส้นนะครับผมก็มาเร่งออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ แบบปืนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ มารีวิว ให้ดูกันนะครับผมไม่ได้ขาย คือว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นแบบสำเร็จนะครับ คือว่าซื้อมาเป็นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เส้นละหนึ่งเมตรนะครับ เป็นแบบนี้ ก็ไปทำแบบสำเร็จก็ไปติดศูนย์นะครับ ผ่าราง ติดไกนะครับ เจาะที่หยอด ลูกนะครับ แล้วก็เจาะ ยึดน็อตติดใต้ท้องกระโจมมือนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ติดหูนะครับ หูปีกเพื่อมัด นะครับ มัดยางนะครับ เป็นปืนหนังสติ๊กแบบทุกท่านได้เห็นกันนะครับผม วัตถุดิบนะครับก็มาแล้วนะครับ หกจำนวนหกกระบอกนะครับ ก็จะได้ส่งเร็วๆนี้นะครับผม ก็จะรีบเร่งให้นะครับ ตรงๆดีเกรด A ไปเลยนะครับแปดมิลนะครับ สองหุ่นครึ่งนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ